ราชายาจก ครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีพ่อค้าคนหนึ่ง เขาชื่อว่าอาลี เขาเดินทางไปกับกองคาราวานสินค้า เพื่อข้ามทะเลทรายอันกว้างใหญ่ ไปค้าขายสินค้ายังดินแดนอื่นที่อยู่ห่างไกลออกไป อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่พวกเขาเดินทางผ่านช่องทางที่เป็นหุบเขาแคบๆ พวกเขาถูกซุ่มโจมตี ด้วยกลุ่มโจรที่โหดเหี้ยม และเตรียมตัวมาอย่างดี พวกมันขัดขวาง วางกับดักและสิ่งกีดขวาง เพื่อป้องกันไม่ให้กองคาราวานหลบหนีไปได้ แถมยังปิดกั้นเส้นทางด้วยก้อนหินขนาดใหญ่ และยิงลูกดอกใส่บรรดากลุ่มพ่อค้าเหล่านั้น แต่บรรดาพ่อค้าก็ไม่ยอมยิงต่อสู้ด้วยอาวุธเช่นกัน แต่พวกเขามีจำนวนน้อยกว่า แถมอาวุธและกลยุทธ์ก็ยังสู้กองโจรไม่ได้ อาลีรู้ว่าพวกเขากำลังตกอยู่ในอันตราย ขืนต่อสู้ไปก็มีแต่จะล้มตาย ชายหนุ่มคิดทบทวน ว่าสิ่งที่กองโจรต้องการ คือสิ่งมีค่า ดังนั้นหากพวกเขามอบของมีค่าให้กลุ่มโจรไป พวกมันก็คงจะปล่อยพวกเขาไป แต่จะทำอย่างนั้นได้ยังไง ในเมื่อทุกคนยังไม่ได้ขายสินค้า แล้วจะเอาทรัพย์สินมาจากที่ใด คิดได้ดังนั้น อาลีก็ควักถุงใบเล็กออกมาจากกระเป๋าสะพายประจำกายของเขา ก่อนจะหยิบอัญมณีชิ้นหนึ่งออกมาดู ซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเขา ซึ่งมันไม่เคยห่างกายเขาเลย บัดนี้คงถึงเวลาที่จะต้องจากกันเสียแล้ว อาลีส่งสัญญาณเพื่อขอเจรจากับหัวหน้าโจร ทีแรกหัวหน้าโจรไม่เจรจาด้วย แต่สุดท้ายก็ต้องยอม และเป็นฝ่ายเสนอข้อตกลงว่า พวกเขาต้องมอบสิ่งมีค่าให้แก่พวกมันไป ซึ่งอาลีก็บอกว่า เขาไม่มีเงินทองใดๆ เพราะยังขายสินค้าไม่ได้ มีเพียงสมบัติติดตัวเพียงชิ้นเดียวเท่านั้น แล้วเขาก็นำอัญมณีนั้นออกมาให้หัวหน้าโจรได้ดู เมื่อหัวหน้าโจรได้เห็นอัญมณีชิ้นงามก็ตกลงทันที ก่อนจะสั่งลูกน้องเปิดทางให้กองคาราวานเดินทางต่อไป พ่อค้าในกองคาราวานรู้สึกโล่งใจและรู้สึกขอบคุณอาลีที่ช่วยเหลือพวกเขาไว้ ระหว่างที่เดินทางข้ามทะเลทราย พวกเขาก็ได้แวะพักที่ภูเขาหินลูกหนึ่งกลางทะเลทราย เพราะไม่สามารถเดินทางต่อได้ เนื่องจากมีพายุทรายกำลังเคลื่อนตัวเข้ามา และพัดพาความหนาวเย็นมาด้วย ซึ่งเป็นเรื่องปกติในช่วงเวลากลางคืนของทะเลทราย ที่จะมีความหนาวเหน็บที่แตกต่างจากช่วงเวลากลางวันอย่างสิ้นเชิง พวกเขาจัดแจงที่พัก รับประทานอาหารและก่อไฟเพื่อให้ความอบอุ่น ก่อนจะนอนพักเอาแรง และคืนนั้นเอง อาลีก็ได้ฝันว่ามีหญิงชราคนหนึ่งมายืนร้องไห้ อยู่หน้าที่พักของพวกเขา อาลีคุ้นหน้าแต่นึกไม่ออกว่าหญิงชราผู้นี้เป็นใคร นางร้องไห้แล้วก็เดินจากไป โดยไม่พูดอะไรสักคำ ชายหนุ่มสะดุ้งตื่น และนึกถึงความฝันที่ชัดมาก ราวกับเป็นเรื่องจริง นึกทบทวนความฝัน แต่ก็นึกไม่ออกอยู่ดี ว่านางเป็นใครกันแน่ และต้องการสิ่งใด เช้าวันต่อมากองคาราวานก็ออกเดินทางต่อ ไปจนถึงเมืองเป้าหมาย พวกเขาได้หาที่พัก และแยกย้ายกันตระเวนขายสินค้าของตัวเองตามหัวเมืองต่างๆ พอตกกลางคืนก็ได้มานอนพักที่บ้านพักหลังเดียวกัน ทั้งกองคาราวาน ทางด้านกองโจรที่ได้อัญมณีชิ้นนั้นไป พวกเขาก็ได้นำไปให้หัวหน้าใหญ่ ที่วันๆไม่ต้องทำอะไร คอยรับเงินอย่างเดียว ทันทีที่ได้เห็นอัญมณีชิ้นนั้น หัวหน้าใหญ่ของจอมโจร ที่แก่ชราก็ถึงกับตกตะลึง เมื่อเห็นอัญมณีชิ้นนั้น จนทำอัญมณีตกหล่นลงพื้น เขาตกใจกลัวจนหน้าซีดเผือด ตัวสั่นปากสั่น พูดไม่ออก ตาเหลือกลาน จนลูกน้องตกใจ รีบพาหัวหน้าขึ้นไปนอนบนเตียง ก่อนจะรีบตามหมอมาดูอาการ ซึ่งหมอก็ไม่ทราบสาเหตุ หัวหน้าโจรหมดสติไป1วันกับอีก1คืน และฟื้นขึ้นมาในช่วงเช้า แล้วเรียกลูกน้องทุกคนมาพบ และบอกว่า พวกเจ้า นำอัญมณีชิ้นนี้ไปคืนเจ้าของเขาเดี๋ยวนี้นะ และอย่าไปยุ่งกับเจ้าของอัญมณีชิ้นนี้อีกเป็นอันขาด เข้าใจไหม บรรดาลูกน้องมองหน้ากัน แล้วทำตามคำสั่งโดยไม่คัดค้านแต่อย่างใด และในคืนหนึ่ง ขณะที่อาลีนอนหลับพักผ่อนอยู่ในบ้านพัก เขาก็ได้ยินเสียงคนเดินที่หน้าห้อง เมื่อเปิดประตูออกไปก็พบว่ามีชายชราคนหนึ่ง ยื่นถุงผ้าเล็กๆให้กับเขา แล้วรีบเดินจากไปทันที โดยที่ชายหนุ่มนั้นยังไม่ทันได้ถามอะไร อาลีนำถุงผ้านั้นมาเปิดดู ก็พบว่าเป็นอัญมณีของเขาเองที่เขาเพิ่งมอบให้กับกลุ่มโจร เมื่อหลายวันก่อน เขาดีใจมากที่ได้สมบัติชิ้นสุดท้ายกลับคืนมา แม้จะไม่เข้าใจว่าเหตุใดชายชราผู้นั้นจึงได้นำมาคืนเขา แต่เขารู้สึกขอบคุณชายชราผู้นั้นที่ทำให้เขาไม่ต้องสูญเสียอัญมณีชิ้นสุดท้ายไป หลังจากที่กองคาราวานขายสินค้าจนหมดแล้ว ก็ถึงเวลาเดินทางกลับ ซึ่งแน่นอนต้องกลับทางเดิมที่เคยถูกโจรปล้นเมื่อหลายวันก่อน ทุกคนหวาดกลัวมาก แต่ก็ไม่มีทางเลือก จำต้องกลับทางเดิม พร้อมกับหวาดระแวงตลอดเส้นทาง และเมื่อไปถึงภูเขาหินลูกเดิม พวกเขาก็ได้แวะพักเช่นเคย ทุกคนกินอาหาร แล้วก็นอนพักผ่อนเอาแรง โชคดีที่ขากลับไม่เจอพายุหนาว หรือพายุทรายแต่อย่างใด จึงไม่ต้องผิงไฟคลายหนาว อากาศกำลังดี คืนนั้นอาลีเดินออกมาที่หน้าที่พัก และเขาก็ได้พบกับหญิงชราคนเดิมที่เคยมายืนร้องไห้ แต่คราวนี้นางยิ้มอย่างมีความสุข สร้างความแปลกใจให้กับอาลีเป็นอย่างมาก เขาตะโกนเรียกเพื่อจะถามนางว่านางเป็นใคร แล้วเขาก็ต้องสะดุ้งตื่น นี่เราฝันไปอีกแล้วเหรอเนี่ย ชายหนุ่มลุกขึ้นนั่ง ครุ่นคิดทบทวนความฝัน และนึกไม่ออกอยู่ดี รุ่งเช้า เขาก็ออกเดินทางต่อ และตลอดเส้นทาง พวกเขาไม่เจอกองโจรทะเลทรายเลย ทั้งที่ปกติแล้วจะต้องเจอทุกครั้งที่ผ่านมาเส้นทางเดิม แต่คราวนี้กลับไม่มีเหตุใดๆ แถมผู้คนที่อาศัยตลอดเส้นทางยังนำข้าวปลาอาหารมาให้พวกเขาอย่างมากมาย เมื่ออาลีเอ่ยถามผู้คนเหล่านั้น ก็ก้มหน้าไม่ตอบคำถามใดๆ จนกระทั่งอาลีและกลุ่มพ่อค้าเดินทางไปถึงหมู่บ้านของตน ก็ได้พบกับบรรดาองครักษ์จากวังหลวงมายืนรอเพื่อทำความเคารพ ทำให้อาลียิ่งแปลกใจมาก จนเขาได้พบกับหัวหน้าโจรทะเลทรายผู้แก่ชราคนนั้น เดินเข้ามาทำความเคารพประหนึ่งว่าอาลีนั้นเป็นพระราชา ซึ่งก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เมื่อหัวหน้าโจรคนนั้นได้พูดถึงอดีตของตน ว่าตนเองเคยเป็นข้ารับใช้ของอดีตพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ก่อนที่วังหลวงจะถูกข้าศึกยึดครอง และเนรเทศโอรสองค์น้อยออกจากวัง ไปเป็นคนเร่ร่อน จนพ่อค้าคนหนึ่งนำไปเลี้ยงดูเป็นลูก โดยที่เด็กน้อยคนนั้นมีอัญมณีติดตัวมาหนึ่งชิ้น ซึ่งผู้เป็นพ่อบุญธรรมก็ให้เขาพกติดตัวตลอดเวลา มาบัดนี้ถึงเวลาที่เขาจะต้องหวนคืนบัลลังก์ที่ไม่มีใครสืบทอด เนื่องจากข้าศึกที่มาชิงบัลลังก์นั้น ล้มป่วยตายไปทีละคนสองคนจนไม่เหลือใคร ส่วนหญิงชราที่ปรากฏกายให้เขาเห็นในฝัน ก็คือเสด็จย่าของอาลีนั่นเอง ต่อมาอาลีก็ได้ขึ้นครองราชย์อย่างเป็นทางการ พระองค์ทรงพระราชทานอนุญาตให้มีตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยนในเมือง โดยที่พ่อค้าไม่ต้องเดินทางไปขายสินค้าอย่างต่างเมืองให้ลำบากอีก ประชาชนต่างยินดีและดีใจที่บ้านเมืองได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง หลังจากที่ไม่มีกษัตริย์ปกครองมาหลายปี 3 ปีต่อมา ราชาอาลีก็ได้เข้าพิธีสมรสกับหญิงต่างเมือง และมีโอรสธิดาสองพระองค์ บ้านเมืองหลังจากมีพระราชาขึ้นปกครอง จึงมีแต่ความสงบสุข ชาวบ้านก็มีฐานะดีขึ้น และอยู่กันอย่างผาสุกตลอดมา